ตะเคียนด้วยนะ นี่ลองขอหวยดูนะจะแม่นหรือเปล่านะครับตะเคียนวัด หลวงปู่สวงนะครับ โอ้ต้นใหญ่เลยนะนี่ ดูสิ เด็กจะได้3
เนี่ยหนูจับให้ป้าดีกว่า
3 5นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียน วัด หลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวให้น้องเอิญเป็นคน
เออ
ให้น้องเอิญเป็นคนขอหวยให้นะครับ
หนูขอโชคขอลาภค่ะพูดด้วย
ขอโชคลาภ
หนูมา
เอาไปล้วงไข่มา นี่ไง เอาจุดธูปก่อน เอา จุดธูปก่อน
มาเขย่าให้ป้าเขย่าให้
เดี๋ยวให้เขาทำเอง ให้เขาทำเอง
เขย่าให้หนูหลับตา
244นะครับนี่น้องเอิญเขย่าได้244
เอามา
244นะครับนะ เจ้าแม่เขียนทองนะ นี่ครับผมต้นใหญ่นะ เดี๋ยวลองขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนทองก่อนเขาแต่งหน้าเจ้าแม่สวยเชียว ที่เขาเขียนไว้ ลุงอยู่นี่ อยู่พี่อยู่พี่ น้องเอิญอยู่นี่น้องเอิญ นี่เจ้าแม่ขอหวยหน่อย รูปคำคำ ออกนะ เห็นยัง ขอหวยเจ้าแม่หน่อยครับ เห็นนี่ยัง เห็นไหมเอ่ย
นี่ไงตาแป้ง
1 3 2
เอาแป้งนั้นไปใส่นะ ขอหวย อู้เลขอย่างวะนี่ จงออกมาจงออกมา เลขอะไรวะจงออกมา
นี่แหละเนาะผมว่า เจ้าแม่ตัวนี้จะให้ลูกหลานไหมเนาะ ถ้าให้ก็เห็นตัวเลขชัดๆเด้อเจ้าแม่เด้อ ถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้องเห็นนะครับ ชัดๆเลยใช่ไหมครับ 5 5 2
เอาตัวเอง ขอเอาตัวเอง ลูกดูเอาตัวเอง ใจ
เห็นเลข5นะเพื่อนนะ แต่ไม่รู้5อะไรนะครับ นี่ครับ แต่งหน้าที่สวยหรูเลยครับ แม่ตะเคียนนะครับ มีชุดเยอะเลย ครับผมดูเมื่อกี้เห็นเลข5นะเพื่อนนะ นี่ก็เป็นกระจกเจ้าแม่นะแต่ว่าแตกไปแล้ว อ๋อ 38นะครับ เห็น38นะเพื่อนนะ นี่ น่าจะเป็น38นะเพื่อน ตัวนี้แหละ โอ้ หวยอื้อเลยครับตรงนี้ นี่ครับบริเวณนี้นะเพื่อนนั้น ขอหวยงวดนี้นะเจ้าแม่ตะเคียนทองงวดวันที่16ตุลานี้เนาะ8 2 3มี8มาแล้วครับมันมา82นะครับ ตัวนี้นะตรงนี้ ตรงนี้
เห็นตรงไหน เห็นตรงไหนหาดู ใครเห็นตรงไหนหาดู
เห็นไหม ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นะครับบริเวณนี้นะ เป็นศาลเจ้าแม่ที่ มีคนมาสร้างไว้ให้นะ มีเครื่องบินด้วย นะครับ โอเคนะครับใครมีโชคขอให้ถูกหวยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับเพื่อนๆครับ ขอให้โชคดีนะทุกคนทุกคนเลยครับผมอยู่วัดหลวงปู่สวงนะครับมีโอกาสนะครับมาหาหวยให้เพื่อนได้เสี่ยงโชคกันนะครับ ครับผม ต้นตะเคียนนะครับ